สวัสดีครับเพื่อนนักเทรดนักลงทุนทุกท่านแฟนคลับเซียวบุ๊กทุกคนนะครับ เอ่อคลิปนี้คลิปอัดใหม่นะเพราะว่ามีน้องท่านหนึ่งเขาแจ้งมาว่า เสียง ช่วงหลังนะครับคลิปล่าสุดนะครับที่ว่าเกี่ยวกับนี่แหละหน้าเทรดนะครับ มันได้หายไปครับครึ่งหนึ่งผมไปเช็คแล้วเออจริงเว้ย แสดงว่า อาจจะมาจาก ไมค์ผมนะที่ ทำร่วงนะ <laughs> มันทำร่วงทำร่วงไปครับ อาจจะมีปัญหาตรงนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจเลยลองเลยอัดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวลองเช็ค ก่อนอัปโหลดอีกครั้งแล้วกันนะครับ เอ่อ ก็เป็นเริ่มเลยเนาะมันมีคำถามนะครับที่ แฟนคลับกิตติมศักดิ์ผมนะฮะ ท่านก็เป็นผู้สนับสนุนหนังสือผมทุกเล่มครับ ก็ได้ถามมาว่าได้ดูคลิป ที่ผมรีวิวผลประกอบการปีสอง ห้าหกสี่นะครับ เขาถามว่า เออผมบอกว่าผมเทรด ตั้ง สี่ร้อยสิบห้า ครั้งเฉลี่ยแล้วเนี่ย เทรดวันละครั้งเลยทีเดียวนะครับเลยถามสงสัยว่า มีหน้าเทรดอะไรที่สามารถเข้าเทรดได้ทั้งปีนะฮะเพราะว่าเขาเองเนี่ย เทรดเพียงแค่สิบครั้งเองในปีหนึ่งครับถือว่าเทรดน้อยนะแต่ว่า เน้นคุณภาพอย่างหนักเลยนะฮะ ผมเองบอกว่าที่ผม เทรดทั้งปีนะฮะ ทุกวันเนี่ยนะมีหุ้นเทรดทุกวันนี้เพราะว่า ผมไม่ได้ใช้ Fundamental เลยนะครับ หรือบางที ถ้าใช้นี่ผมก็จะเทรด ไม่แน่ใจว่ะแต่ว่าบางทีผมไม่ค่อยได้ใช้ครับ บางตัวผมก็เทรดหลายครั้งนะ เข้าออกเข้าออกนะครับ เพราะว่าบางทีก็โดน stop loss ไปเพราะว่า ผม stop loss แคบอะครับนะฮะเหตุผลนะส่วนหนึ่งน่าจะเป็นที่ เข้าออกหลายครั้งด้วยแหละตัวหนึ่งนะฮะบางทีก็ถ้า stop ไปแล้วกลับมาใหม่ได้ผมก็ซื้อคืนประมาณนี้นะฮะทำให้ เกิดการเข้าออกหลายครั้งครับจำนวนการเทรดก็เยอะตามนะครับ Setup ที่ผมใช้ก็จะเป็น นี่ฮะใช้ฐานราคานะ ก็สแกนแบบที่ผมเขียนในหนังสือเล่มนี้นะครับเล่มหุ้นซิ่งสวิงเทรดแหละครับ สแกนหุ้นที่เป็นขาขึ้นก่อนครับดูว่า อาจจะเป็น ให้ราคาอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ยที่กำหนดเช่นว่ายี่สิบวัน ห้าสิบวันสองร้อยวันเนี้ยแล้วก็ดูว่ามันมีโมเมนตัมขึ้นมาหรือเปล่าและจากนั้นน่ะ ดูฐานราคาที่มันสร้างครับไม่ว่าจะเป็น Cup with Handle Double Bottom Flat Base นะฮะ Flag ต่างๆนะสามลงสามเหลี่ยมอะไรต่างๆนานาครับ เฉียงลงเฉียงขึ้นก็แล้วแต่ครับแล้วก็ ประมาณนี้ฮะ โดยการสแกนนี่แหละ จริงๆถ้าทำการบ้านประเภทนี้นะแบบสแกนหุ้นโมเมนตัมนะ ผมมั่นใจว่า จะได้หุ้นให้เทรดมากมายครับ เพียงแต่ว่า อืมมันก็ไม่เชิงว่ามันจะตรงตามตำราเป๊ะๆนะ แต่ว่าทรงมันคล้ายอะไรเงี้ย ทรงมัน มันเป็นที่เราที่ผมคิดว่ามันใช่ ผมก็จะจะซื้อประมาณนี้นะฮะ เอ่อ ทุกวันนะผมจะทำการบ้าน ก็เป็นการนี่แหละ เปิดกราฟดูครับหุ้นที่มันทำ เหมือนกับ เอ่อเขาเรียกว่า top gainer ในรอบหนึ่งเดือน ในรอบหนึ่งหนึ่งวัน หนึ่งวันหนึ่งเดือนสามเดือนเนี่ยก็ ทำไปครับสุดสัปดาห์เสาร์ที่ก็ทำครับ มันทำมัน วันในวันพอปิดตลาดผมก็ทำเงี้ย สุดสัปดาห์ก็ทำเงี้ยก็ได้หุ้นมากมายครับ ที่ติดคือผมผมเจอผมก็ตั้งผมก็ ลากเส้นนะกำกับว่าเนี่ยถ้าราคาทะลุราคาระดับนี้นะ ก็ตั้งเป็น price alert เอาไว้ครับเตือนนะครับ ก็ทำจากมือถือเลยนะ ตั้ง price alert เช็คกราฟจากมือถือมาเลยฮะ ได้มากมายครับ ได้มากมายหุ้นที่ติดนะ ติดเพราะว่าผมไม่ดูพื้นฐานไง ผมดูแค่ price action price pattern ใช่ไหมหุ้นมีมากมายครับ หุ้นมาเราก็หกร้อยตัวใช่ไหมจากเจ็ดร้อยตัวไม่แน่ใจครับ ดังนั้นการจะมีหุ้นให้เทรดทุกวัน เป็นไปได้นะครับ เป็นไปได้ แล้วก็ ถ้าตลาดดีเนี่ย มีรัวๆนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวเดียวนะ วันหนึ่งอาจจะมาสักสาม สี่ ห้า หกตัวซ้ำไปนะครับ ก็ ถ้า ต้องดูตามหน้างานว่า เอ๊ะส่งแบบเนี้ย เราคิดว่าใช่ไหม ก็ต้องไปคัดอีกทีนึงว่ามันเป็นยังไง ดังนั้นเนี่ย มันทำให้ผมมีมีหุ้นที่ เทรดเยอะ แล้วก็สามารถมีจำนวนการเทรดที่จำนวนมากทั้งปีได้นะครับ แต่ถึงกระนั้นนะครับ มันก็ อีกปัจจัยหนึ่งคือ นอกจากจะมี setup แบบนี้แล้วก็ผมเองด้วยความที่ผมจำกัด risk reward ที่ค่อนข้างจะแคบครับ ผม จำกัดความเสี่ยงเอาไว้ที่ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ take profit ที่ ตั้งเป้าที่ สามเปอร์เซ็นต์ นะก็คืออยู่ที่ประมาณสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป บางที สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ take กันนะบางทีนะ ด้วยความเนี่ยด้วยความที่ setup เรามีใช่ไหมเรา setup เราสแกนได้เป็นจำนวนมากแล้วเนี่ย เอ่อ risk reward ความเสี่ยงที่เรา ระดับตัดขาดทุนระดับ take profit เราแคบด้วยทำให้เนี่ยแหละ จำนวนการเทรดก็ถี่ตามครับ พอผม stop loss ไปใช่ไหมผมก็ไม่ได้ทิ้งนะ ก็ดูต่อครับ ถ้ามันกลับมาผมซื้อคืนครับเนี่ยวันนี้นะ take profit ไปถ้ามันทำตัวดีก็ซื้อซื้อใหม่ครับ นี่เป็นลักษณะที่ทำให้ เกิดจำนวนการเทรดการเทรดที่มากนะครับมากนะครับ ก็น่าจะเข้าใจนะ แต่ถึงกระนั้นเนี่ย เอ่อจะเทรดถี่จะเทรด เน้นคุณภาพเน้นปริมาณ มันก็ไม่ใช่เรื่องสำคัญใหญ่นะมันเป็นอยู่ที่ว่า เอ๊ะผลงานเราเป็นยังไงนะครับผลงานเราพอใจไหมถ้าถ้า ถ้าถ้าท่านเทรดปีละสิบครั้งแล้วก็ได้กำไร พอร์ตโต ปีหนึ่งระดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ระดับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมว่าโอเคนะ work มากเลยครับทำต่อไปนะ ท่านมาถูกทางแล้ว ผมเองเนี่ยต้องต้องยอมรับว่า ปีที่แล้วอย่าบอกไปผมกำผมพอร์ตมันโตมาสักยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เอง ทั้งนี้ผมเทรดโคตรถี่นะเทรดทุกวันนะครับ เห็นไหม สี่ร้อยสิบห้าครั้งแต่กำไรผมตกแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันมันมันไม่ค่อย ไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยเอ่อสอดคล้อง กับความพยายามสักเท่าไหร่นะผมเลย ปีเนี้ยผมจะปรับ ผมเริ่มปรับแล้วแหละตั้งแต่เริ่มต้นปีแล้วแหละปรับว่า ผม จะไม่ให้ reward ที่สามเท่าต่อไปแล้ว ถ้าตัวนั้นมันเป็นหุ้นที่ยิ่งใหญ่จริงนะแข็งแรงแข็งแกร่งจริงผมจะทนให้นานนักมากมากกว่านั้นนะฮะแล้วก็ผมจะ มีการเข้าซื้อ ซื้อเพิ่มนะครับนี่ก็เป็นหลักการใหม่นะ ก็แต่ดูแล้ว จำนวนการเทรดที่ผมเช็คล่าสุดของผมเองนะเดือนมกรานี่ก็ ยี่สิบเจ็ดครั้งนะแสดงว่าความถี่น่าเท่าเดิมครับแต่ว่าเรื่องราวของการ ทนรวยหรือเรื่องของ reward นี่จะมีการเปลี่ยนไปฮะแต่ว่าการ stop loss อะไรก็ปกติเหมือนเดิมครับผมให้อยู่ที่ประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นหลัก อาจจะมีก่อน ห้าเปอร์เซ็นต์ บ้าง แต่ก็ไม่ไม่เกิน ไม่เกินสิบนะยกคือบางมีบางตัวที่มัน มันไปไกลเกินกว่าจะทันก็ต้องยอมไปครับแต่ว่าจะพยายามลดความเสี่ยงไปเรื่อยนี่เป็นหลักการเรื่องของการการความเสี่ยงนะฮะ ส่วน สรุปผลการเทรดที่โชว์ในคลิปมีโปรแกรมอะไรจัดการให้ไหม ไม่ทราบครับอันนี้ไม่ทราบผมบังเอิญผมโชคดีนะที่ผมใช้บริการของบัวหลวงครับ ธนาคารกรุงเทพนะครับ เขามีให้หมดเลยครับเขาทำให้เราหมดเลยครับโคตรดีโชคดีเลยครับผมเลย ผมเลย ปักหลักอยู่ที่นี่ฮะอยู่ที่บัวหลวงคือ ผมก็มีมีที่เปิดพอร์ตเทรดอยู่สามโบรกนะครับ แต่ว่า ด้วยความที่โบรกที่เหลืออีกสองโบรกมันไม่มีค่านี้ให้เลยไม่มีการคำนวณให้เลยเงี้ยผมเลย ไม่ค่อยไป ใช้บริการมากนักก็ซื้อทิ้งไปครับตัวสองตัว ที่ผมเอามาจริงจังเทรดหนักเนี่ยก็จะเป็นเทรดถี่ที่สุดก็จะเป็น ของบัวหลวงเพราะว่านี่แหละครับเขามี บริการทำไอเนี่ยคำนวณค่าต่างให้เราหมดเลยนะผมว่าเป็นสิ่งที่สุดยอดมากเลยนะฮะ ที่อื่นผมไม่ผมไม่รู้นะครับต้องบอกไม่รู้จริงๆไม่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 รู้โปรแกรมไม่มีครับไม่ทราบท่านต้องต้อง Google เองครับน่าจะมีคนทำให้หรือเปล่าหรือว่าท่านต้องทำเองครับจริงๆ เทรดปีสิบครั้งเนี่ย Excel ก็ได้นะ Excel ก็ได้แล้วค่อยไป search ค่าต่างๆเอาเองครับมันมีคำนวณให้อยู่แล้วนะ ต่อมาอีกคลิปหนึ่งมีท่านหนึ่งที่ผมเคยตอบคลิปไปนะชื่ออะไรไม่แน่ใจพงศกรใช่ไหมนะฮะ เขาก็มีการเพิ่ม เพิ่มข้อมูลมานะครับว่าเขาเทรด ยี่สิบ ครั้งเขาก็มี มีทั้ง เท่าทุน กำไรสี่เปอร์เซ็นต์กำไรสี่ กำไรยี่สิบ สี่ลบสี่บวกสี่ลบสี่นี่ครับตามนี้ครับ แสดงว่าท่านก็มีการจำกัดความเสี่ยงที่ดีนะคือ fix ที่สี่ครับ ก็โอเคนะ แล้วพอกำไรท่าน let profit นั้นได้ได้ห้าเท่าความเสี่ยงก็โอเคนะผมว่าก็ก็ก็ไม่เลวนะครับไม่เลว ถือว่า บริหารจัดการความเสี่ยงได้ดีครับเพียงแต่ว่าบางที ไม่แน่ใจว่า อาจจะเป็นเพราะตลาดมันผันผวนเนี่ยทำให้ มีการขาดทุนที่ต่อเนื่องประมาณนี้นะครับ คือแบบนี้ก็ต้อง ให้จำนวนที่มากพอครับถึงจึงจะถึงจะได้เพราะว่าผมว่ายี่สิบครั้งยัง ยังถือว่า ไม่ไม่มากนะต้องให้ประมาณสักเป็นร้อยเป็นพันถึงจะโอเคนะฮะ เบื้องต้นก็ต้องแบ่งเงินน้อยก่อนนะลองไปเรื่อยครับจนกระทั่งได้จุดที่มันลงตัวนะฮะ พวกนี้ ต้องให้คุณ work เองแล้วเพราะว่าผมว่าโอเคนะโอเคโอเคทุกอย่างนะครับเรื่องราวของ จำกัดความเสี่ยงครับ แต่ reward นี่ก็ยังไม่ค่อยชัดเจนนะอาจจะต้อง ให้จำนวนการเทรดมากกว่านี้ถึงจะได้มาครอบคลุมนะ ไอเดียของคุณก็น่าจะอ่านหนังสือเล่มนี้แล้วเนาะเนี่ย Trade Your Way นะครับก็คล้ายๆกันนะครับก็เป็นแนวทางที่ดีนะครับ เท่านี้นะครับคลิปนี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ